สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะวันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำเทคนิคดีๆให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบนะฮะเวลาท่านผู้ชม จะเจาะกล่อง พักสายหรือบล็อกลอยแบบนี้นะนี่ครับหรือจะเป็นแป้นพลาสติกแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี ดอกสว่านใหญ่ๆเนี่ยเราจะเจาะ ไม่ได้กลมใช่ไหมเจาะขี้เหร่มากเลยไม่ได้กลมนะ ทีนี้ วันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำวิธีง่ายนะถ้าเกิดเราไม่มีดอกสว่านใหญ่เราจะใช้อะไรคว้านนะหรือว่าจะทำยังไงให้มันสายไฟพวก 1.5 2.5 เข้าได้ประมาณนั้นเรามาดูกันยกตัวอย่างตัวนี้นะดอกสว่านเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีดอกสว่านใหญ่เราก็จะเจาะแบบนี้ใช่ไหมเจาะไปแบบนี้ นี่เจาะแบบนี้ เจาะปุ๊บ นะแล้วก็คว้านประจำเนี่ยที่เป็น บล็อกลอยก็แล้วแต่นี่ประมาณนั้นเวลาเจาะไปตัวเนี้ยนะคุณเคยไหมฮะเคยไหมนะเจาะไปนี้เราก็คว้านเพื่อจะเอาสายไฟ 1.5 2.5 เข้าเนี่ย ยากมากแล้วทีนี้ก็ไม่กลมไม่สวยด้วยนะ วันนี้ช่างแขกจะมาบอกวิธีง่ายๆนะฮะใครๆก็สามารถทำได้นะเดี๋ยวเราดูกันนะก่อนอื่นนะผมจะเจาะ ให้ดูท่านดูสัก3รูก่อนเจาะตรงนี้นะเจาะตรงนี้นะใกล้กันนะครับ ประมาณนี้ ที่ผมขีดเส้นไว้เพื่อให้มันตรงๆให้ดูดีนิดนึงนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะเจาะให้ดูทีหลังอีกสักรูหนึ่งเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับพอเสร็จแบบนี้แล้วใช่ไหม ผมก็จะใช้แค่นี้เองกรรไกรนะครับทีนี้คนก็งงว่าเอ๊ะช่างแขกมันจะเอากรรไกรมาเพื่ออะไรวะ มาทำไมมาเจาะแบบไหนอีกนะ ถูกต้องครับเอามาคว้านนะครับผมนะนี่แค่นี้เองให้ท่านผู้ชมนะ จับแบบนี้นะจับกรรไกรแบบนี้นะ เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมทำอย่างนี้เลยนี่นะ ง่ายครับนี่ท่านผู้ชมจะเอาเบอร์ 1.5 เข้าก่อนก็ได้เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ สวยครับผมเนี่ยกลมแล้วฮะแล้วก็เบอร์นี้อาจจะเป็น เบอร์ 2.5 ก็ได้ประมาณนั้นแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เรานะผมนะ นี่ ประมาณนี้ กลมครับแล้วได้ไวด้วยนะครับ โดยไม่ต้องมีดอกสว่านใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ใช้ดอกสว่านตัวเล็กๆกันนำไปนะประมาณนั้นนี่ สวยไหมฮะนี่ผมว่าสวยนะนี่3รู สวยงามมากเลยกลมเป๊ะเลยครับนี่ครับ วันนี้ช่างแขกจะมาใช้กรรไกรตัวนี้คว้านเปรียบเทียบกันดูว่าอันไหนจะกลมกว่ากันนะครับก็แค่นี้เองนะให้ท่านผู้ชม คว้านนะครับ ไม่นานครับผมแป๊บเดียวนะครับแต่บ้านระวังมือหน่อยครับผมนี่ ครับ นี่ครับผม ก็กลมอยู่นะฮะนี่กลมอยู่ครับใช้ได้ครับผมนะ ถือว่าใช้ได้ครับผมนะนี่เห็นไหมเปรียบเทียบกัน ตัวนี้จะกลมกว่าหน่อยหนึ่งครับเห็นไหม นี่ครับไม่ต้องใช้เวลานานใช้เวลาแป๊บเดียว ถ้าเกิดคุณจะมาเอาตัวนี้นะมาคว้านให้มันใหญ่ๆอ่ะโดยไม่ต้องใช้ดอกสว่านมันไม่ได้นะนอกจากคุณใช้ตัวเนี้ยใช้กรรไกรตัวเนี้ย คว้านแทนคุณจะแบบ กลมมากนะนี่เห็นไหม นี่ครับเปรียบเทียบดูได้เลยครับผมนะนี่ ใส่เบอร์1.5ก็ได้เนี่ยถ้าเบอร์ 2.5 คุณก็คว้านเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง คว้านเพิ่มเลย ประมาณนั้นนี่ครับ เห็นไหม สวยไหมครับผมนี่ครับผม นี่ผมว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่แบบ เจาะกล่องพักสายนะฮะหรือจะเป็นบล็อกลอยนะฮะหรือจะเป็นแป้น พลาสติกแบบนี้นะนี่ครับ ก็สามารถใช้กรรไกรนะครับคว้านต่อ นอกจากที่เราเจาะไว้แล้วนะครับผมประมาณนั้นนี่ครับสวยครับผมนะประมาณนั้น ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ